Kids Channel.
หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับให้ครบทั้งสิบ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับคลิปที่คุณครูได้นำมาฝากวันนี้สนุกกันไหมคะสนุกใช่ไหมคะนอกจากสนุกแล้วคุณครูน้ำยังมีแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะทำนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันนะคะจากนั้นให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าหนึ่งค่ะเป็นไงคะเขาให้เด็กๆกากบาททับภาพจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะก่อนที่เราจะไปทำเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามานับช่องแรกกันเลยนะคะนับพร้อมๆกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นอกจากเด็กๆนับแล้วเด็กๆอาจจะเขียนเลขสี่ไว้ด้านบนก็ได้เพื่อเราจะได้ไม่ลืมนะคะช่องที่สองค่ะหนึ่ง สอง ค่ะและช่องสุดท้ายค่ะหนึ่ง สอง สามและเด็กๆดูสิคะว่าช่องไหนที่มีจำนวนน้อยที่สุดเด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะค่ะหน้านี้จะมีด้วยกันสี่ข้อค่ะเด็กๆต่อไปนะคะให้เด็กๆเปิดไปหน้าถัดไปเลยค่ะหน้าที่สองนะคะหน้านี้นะคะเขาจะให้เด็กกากบาทเหมือนเดิมค่ะแต่กาจำนวนที่มากที่สุดนะคะย้ำอีกทีจำนวนที่มากที่สุดนะคะมีด้วยกันสี่ข้อเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆและต่อไปนะคะหน้าสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆหน้าที่สามอันนี้เขาจะให้เด็กๆวงกลมภาพที่ยาวหรือสูงที่สุดนะคะภาพที่ยาวและสูงที่สุดเด็กๆลองสังเกตดูนะว่าภาพไหนที่ยาวหรือว่าสูงที่สุดแล้วก็ให้เด็กๆวงกลมมาเลยค่ะและที่สำคัญเลยเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะการบ้านคณิตศาสตร์ก็มีแค่สามหน้าเองค่ะง่ายมากๆเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทำการบ้านของคุณครูน้ำนะคะ